เพียงในวันนี้ มีเพื่อนแท้เคียงข้างกาย มันจะเสี่ยงแค่ไหนก็คุ้มกันที่เรา ได้เกิดมา
นาบุญระวังเสียงนะ ไปค่อยๆ
มองอะไรอะอาชา
อ๋อ เปล่าอ่ะ
ยังจะมาบอกว่าเปล่าอีก ตั้งแต่เราเดินทางออกมาเนี่ยนะฉันเห็นนายเดินมองข้างหลังตลอดเวลาเลยอะ ยังจะมองหาใครอย่างนั้นแหละ
ถ้านายอยากให้สุมิตราตามมาด้วย ทำไมนายไล่เขากลับไปทำไมอ่ะ
บดินทร์ คุณหยุดพูดและเดินต่อไปเถอะ
ทำไม ฉันพูดแทงใจดำแกเหรอ
ผมบอกให้คุณหยุดพูดและเดินต่อไปไง
ถ้านายชอบสุมิตรา ไม่มีใครว่าอะไรนายหรอก แต่ทำไมนายต้องปิดบังด้วยอ่ะ ก็กล้าเปิดเผยหน่อยสิ คนอื่นจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิด จริงไหมนาบุญ
เลิกกวนใจฉันสักทีได้ไหม
ก็ได้ ฉันไม่กวนใจเธอ แต่ฉันก็ไม่เคยหลบหลบซ่อนๆนี่ ฉันคิดยังไง ฉันรู้สึกยังไงกับเธอ ฉันก็แสดงออกมาให้เธอเห็นอย่างบริสุทธิ์ใจนะนาบุญ
ไปบ้าที่อื่นเลยปะ คนอย่างนาย เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นแหละ
ที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยชินกับการแข่งขัน แล้วไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มา ก็ได้มาจากการแข่งขันทั้งนั้น แต่สำหรับผมอะ คุณเข้าใจผิดแล้ว ผมไม่ใช่คู่แข่งของคุณ คู่แข่งของคุณก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ แล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังจะแพ้ เพราะคุณควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
เฮ้ยจะเปิดเพลงทำไม แต่ไอ้พวกผีหุบเขากินคนก็ได้ยินหรอก
ก็ฉันหนาวนี่หว่า
หนาว หนาวก็ใส่เสื้อดิ ทำไมต้องเปิดเพลงด้วยอ่ะ
ฉันไม่ได้หนาวอย่างนั้นเว้ยบ้าฉันหมายถึงว่าอยู่กับนายสองคนเนี่ยมันเงียบวิเวกวังเวงหวงเหวงไงก็ไม่รู้อ่ะฉันเลยรู้สึกหนาวเข้าใจไหม พูดตรงนะเว้ยถ้าพ่อนักดาบอยู่ด้วยอ่ะฉันจะอุ่นใจกว่านี้เยอะเลยว่ะ
แกอยู่กับวิชุ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ ไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวอะไรเลย จะไม่ให้กลัวได้ไงวะฉันกลัวจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้กับนายที่นี่ดิ
พูดดีนะ ถ้าไม่พอใจ แกก็แยกทางไปคนเดียวดิ ไปเลย
อ๋อนี่แกท้าฉันใช่ไหม
ใช่ท้า ท้าเว้ย
แน่ใจนะเว้ยว่าไล่ฉัน
อยากไปไหนก็ไปเลย เชิญครับ
โชคดีเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ถ้าแกไปนะโง่นะ เพราะว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายนะเว้ย
อะโถเอ้ยนึกว่าแน่นะฝรั่งสำนวนเก่งใช่นะตัว โถเอ้ย
จะเล่นเหรอมานี่เล่นทีเผลอเลยนะเว้ยมานี่ไอ้อ้วน
มันคืออะไรวะ
เนี่ยอะไรวะเนี่ย เหมือนกับแพะเมืองผีเลยนะ ทำไม
ผ่านป่าลอดถ้ำมาตั้งเยอะแล้วเจออย่างนี้ก็ดีเหมือนกันแปลกดี
บ่นได้ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกดีกว่า
เอ็ม
เฮ้ยอย่าถ่ายดิ อย่าถ่ายดิเฮ้ย อย่าดิ
ใครบอกว่าฉันถ่ายแก โอ้สำคัญตัวเองผิดแล้วเถิบไม่ได้คิดจะถ่ายตั้งแต่แรกเลยเถิบ อย่างกับเตาอบ ร้อนทั้งร้อน น้ำก็หิวโอ้ย
เฮ้ย น้ำหายไปไหน ตอบมาดิ
คือว่า เมื่อกี้หิวน้ำไงก็เลย แอบหยิบของนายมากิน ตอนนายเผลออ่ะอุ๊ย ไม่ได้ขโมยเว้ยแอบหยิบ
กินทั้งหมดเลยเหรอ อยากจะฆ่าแกนะ ดูน้ำหมดแล้วพวกเราจะเดินต่อไปได้ยังไงอะฮะ ตอบไม่ได้
ฉันขอโทษ
ขอโทษแล้วมันจะช่วยได้ยังไงอะฮะ
จะให้ทำไงฉี่คืนไหมล่ะ
ไม่รู้อะน้ำก็หมด
บ่นอยู่ได้เอาคืนไป เฮ้ย
เฮ้ย
สังกร นี่นายตามพวกเรามาเหรอ
ข้าไม่ยอมให้ทหารของข้าตายไปโดยเปล่าประโยชน์หรอก พวกนั้นสละชีวิตก็เพื่อให้ได้ตัวพวกท่านกลับเมือง แต่ในเมื่อพวกท่านไม่ยอมกลับ ข้าก็จะตามท่านไป จนกว่าพวกท่านจะยอมเต็มใจกลับไปกับข้า
ไอ้หมอนี่มันตื้อจริงๆนะ
กระหายน้ำไม่ใช่เหรอ อาน้ำ กินซะ
ได้แล้ว
แต่บอกไว้ก่อนนะ กินเฉพาะเท่าที่จำเป็น
แล้วทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเรา จะต้องอาศัยน้ำเนี่ยประทังชีวิตเพื่อที่จะเดินทางผ่านทะเลทรายนี้ไป และข้าก็ไม่รู้ว่ามันอีกไกลแค่ไหน
เอาอีกแล้ว ทะเลทรายเหรอ อะไรกันน่ะเพิ่งรอดตายมาจากถ้ำตะขาบนี่มาเจอทะเลทรายอีกแล้วเหรอ ไอ้เกาะสบายนี่ทำไมมันโหดอย่างเงี้ย
ขอเตือนไว้อย่าง เนี่ย แค่เริ่มต้น
โอ้โห ตั้งแต่เราหลงเข้ามาในป่าเนี้ย ผมว่าป่าแถวนี้นะ ร่มรื่นมากเลยนะ
อืม
พวกเรา พักเหนื่อยก่อนดีกว่าไหมเดินมาตั้งไกลแล้ว
อืม ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันอ่ะ โหแถวนี้ร่มรื่นดีจัง เนาะ อากาศก็ดี นั่งสักหน่อยดีกว่า นาบุญอาชาเอาน้ำไหม
ไม่เป็นไรครับคุณ
บดินทร์
เฮ้ย
ข้างหลังนายอะ
ข้างหลัง
ข้างหลังคุณอะบดินทร์
ข้างหลังนายอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันว่าพวกเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะรีบไปกันดีกว่าป่ะ
เดี๋ยว สุมิตรา ทำไมมาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียงแบบนี้ล่ะ ตกใจหมดเลย
ผมนึกว่าคุณกลับไปที่หุบเขาแล้วซะอีกอะ แล้วทำไมคุณถึงตามเรามาอีกล่ะ สุมิตรา ทำไมผมถามคุณ คุณถึงไม่ตอบผมอะ
อย่านะชา
ทำไมสุมิตราถึงมีสองคนน่ะฮะ
มันเป็นผีป่าออกมาห่างๆมัน
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นสิก็ผีหลอกกันว่าแสกๆอ่ะ เป็นอะไรอีกเนี่ย
ในป่านี้มันมีอะไรกันแน่เนี่ย ทำไมกลางวันถึงเปลี่ยนเป็นกลางคืนได้อะ
ข้าว่า เราคงต้องอาถรรพ์ป่าแล้วล่ะท่านอัชฌา รีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
หมอกก็ลงเยอะขนาดนี้ เอาอย่างนี้นะ เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ไม่งั้นน่ะอาจหลงได้เลย
เดี๋ยวข้านำทางเอง
สุมิตรา เดี๋ยวผมเป็นคนนำเอง นาพุน
พวกแกค้นหามันทุกซอกทุกมุมของหุบเขาเลยเหรอ ทำไมถึงหาไม่พบ ป่านนี้มันคงหนีไปได้แล้วล่ะ มันมีพิษสงหยามข้าได้เพียงนี้เหรอ ไหนล่ะอุตรทิศทั้งห้าฮะ พวกเจ้าเอาตัวมันมาให้ข้าได้ไหม
ครับ ข้าไปดักรอพวกมันอยู่ที่ริมแม่น้ำ แต่ว่าพวกมันไม่ได้ย้อนกลับมาทางเดิม พวกมันตั้งหน้าตั้งตาเดินหน้าต่อไป
มันจะเดินทางต่อไปได้ยังไง ในเมื่อเส้นทางที่มันต้องผ่าน คือมันต้องเข้าถ้ำราชินีเลือดเท่านั้น
นั่นแหละนายท่านที่ข้าต้องการจะบอก ไอ้สังกรกับนางสุมิตรา มันพาพวกอุตรทิศทั้งห้าเข้าถ้ำราชินีเลือดไป
อะไรนะ ข้าสั่งพวกแกเนี่ย จับตัวมันมาเป็นๆนี่พวกแกส่งมันไปตายอย่างนั้นเหรอ พวกแกจะไปไหนอะ เลยหนีออกจากถ้ำ อุตรทิศทั้งห้าหนีรอบเมืองครั้งแล้วครั้งเล่า สำองค์ภัทรวรมันที่คิดว่าตาย ก็กลับมีชีวิตอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นกับข้ามันอะไรกันอะ
ท่านว่าอะไรนะ ไอ้ภัทรวรมันมันยังมีชีวิตอยู่เหรอ เป็นไปไม่ได้อะข้าไม่เชื่อ
เจ้าต้องเชื่อ เพราะมันเป็นความจริง ข้าเห็นดวงไฟแห่งชีวิตมันลุกโชนในดวงตาของข้าองค์ภัทรวรมันยังมีชีวิตอยู่ อยู่เพื่อเป็นเสี้ยนหนาม การครองบัลลังก์ของเจ้าไง
ยิ่งเดินเนี่ย ก็ไม่เห็นทางข้างหน้าเลยอะ ดูสิ หมอกปกคลุมตลอดทางเลย
เอาน่ะไม่เห็นก็เดินสุ่มๆไปเถอะ ยิ่งเราเดินเร็วเท่าไหร่อะนะ เราก็จะออกจากป่าได้เร็วเท่านั้นแหละ
นี่มันป่าอะไรเนี่ย
ข้าเคยได้ยินคนล่ำลือถึง ป่าดูดวิญญาณนะ
ฮะ ป่าดูดวิญญาณเหรอ
แต่ ข้าขออย่าให้เป็นที่นี่เลย
เอ้า ไอ้ป่าที่เธอบอกอ่ะ มันเป็นไงเหรอ
ข้าก็ไม่รู้ แต่ตอนเนี้ย ข้ารู้สึกว่า มันมีภูตผีวิญญาณอยู่ล้อมรอบตัวเราเต็มไปหมดเลย
เมื่อกี้เราก็เจอผีมาแล้วตัวหนึ่งนะนี่เธออย่าบอกแล้วว่าเราจะเจอผีอีกอะนะ
อย่าพูดแบบนั้นดิ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนหมดแรงยังไงก็ไม่รู้อะ
ฉันเหมือนกันอะ ทำไมไม่มีแรงแบบนี้อะ ทีนี้ยังมีอยู่เลยนี่
หรือว่าที่นี่มันจะเป็นป่าดูดวิญญาณจริงๆ
ไม่หรอกสุมิตรา อ่ะผมว่าพวกเรารีบเดินต่อนะ
อาชา ข้า ก้าวขาต่อไปไม่ไหวแล้ว
เราไปนั่งตรงนี้ดีกว่าวะมาเดี๋ยวผมช่วย
นาบุญนี่เธอไหวไหม
โอ๊ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ ใกล้สุกแล้วนะเนี่ย ได้ยินป่ะบอกว่าร้อน ร้อนเว้ยร้อน
บอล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 อยู่ได้ หยุดบ่นสักทีนะ นี่ แกบ่นอ่ะ แล้วมันจะช่วยแกหายร้อนหรือเปล่าอ่ะ ฮะ
ก็ฉันร้อนนี่หว่าน้ำก็หิวนี่คอแห้งเป็นผงแล้วนะเว้ย
อะไรวะ หิวน้ำอีกเหรอ เราเพิ่งกินน้ำไปไม่กี่นี้เองอะ น้ำแค่อยู่เหลือนิดเดียวนะเว้ย คืนสั่งกรไปเถอะ
เอ๊ะฉันบอกว่าฉันถือได้ไม่เป็นไรหรอกนะฉันไม่กินหรอก
เผลอได้เหรอนะแก ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกท่าน ให้ท่านวิทยาถือไปเถอะ
เห็นไหม เจ้าของก็ยังไม่เห็นบ่นอะไรเลย แล้วแกจะร้อนตัวไปทำไมวะ ฮะ
ได้ แต่ถือให้ดีก็แล้วกันนะเว้ย ขอสักอึกเขาวะ
ไอ้ภัทรวรมัน มันมีชีวิตอยู่ก็ดีแล้ว ข้าอยากจะเจอมันสักครั้ง ดูที่มันจะจำวันที่ตกเหวกับข้าได้ไหม
เพื่ออะไร รำลึกถึงความหลังกันกัน
มันไม่ใช่เรื่องอะไรของเจ้า
แล้วอะไรเป็นเรื่องของข้า ข้าจะต้องทำอะไรถึงได้ครองบัลลังก์สักที ตอนแรกก็เรื่องอุตริทั้งห้า ตอนนี้ก็เรื่องไอ้ภัทรวรมันอีกอะจะให้ข้ารอไปถึงไหนกันเนี่ย
ก็เจ้ามันไร้ความสามารถเองนี่ ถามหาราชบัลลังก์อีกทำไม มันน่าสมเพชจริงๆ ตอนนี้ หน้าที่ของเจ้าก็คือ พาคนออกไปตามล่าเฉลยได้มาให้ข้า
จะให้ข้าไปตามล่าเฉลยไพร่นั่นน่ะเหรอ มันเป็นหน้าที่ที่ไม่คู่ควรกับข้าแม้แต่นิดเดียว ทำไมไม่ให้นางผีบ้านี่ไปทำ ข้าควรจะออกไปตามหาดวงไฟแห่งชีวิตของภัทรวรมันไหมท่านมากกว่านะ
หน้าที่ตามหาดวงไฟแห่งชีวิตเป็นหน้าที่ของข้า ส่วนเจ้า ทำตามที่ข้าสั่ง ไปตามล่าเฉลยมาให้ข้า ถ้าหาไม่ได้นะ ไม่ต้องมาให้ข้าเห็นหน้าอีก ไปดิ ส่วนเจ้าสิกลา
ข้าจะติดตามอุตรทิศทั้งห้าเอง ข้าอยากจะรู้นะ ว่ามันจะรอดพ้นจากคมเขี้ยวของราชินีเลือดออกจากถ้ำได้หรือไม่
ถึงมันจะรอดชีวิตออกมาได้นะ มันก็ต้องผ่านป่าดวงวิญญาณอยู่ดี
นายท่าน ข้าสังหรณ์ใจว่าพวกมันจะต้องสังเวยวิญญาณให้กับพวกผีป่านั่น
อุตรทิศทั้งห้าต้องไม่ตาย มันต้องอยู่เพื่อความเป็นอมตะของข้า เจ้า ต้องไปช่วยชีวิตมันไว้
ช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอนายท่าน ข้าเคยแต่ทำลายล้างมนุษย์ ไม่เคยช่วยเหลือใครหน้าไหน มันผิดวิสัยกระหายเลือดของข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสู้รบกับผีด้วยกัน ข้าไม่ควรทำ
ทำตามที่ข้าสั่ง มิฉะนั้น ข้าจะกักขังวิญญาณของเจ้า ให้ทุกข์ทรมานตลอดไป
ข้าทราบแล้วนายท่าน ข้าจะทำตามคำสั่งท่านทุกอย่าง
สุมิตรา ทำไมคุณไม่กลับไปเมืองคุณซะ
แล้วท่านคิดว่า หากข้ากลับหุบเขาไป ข้าจะอยู่อย่างมีความสุขได้หรอ ในเมื่อข้าเองก็รู้ว่า พวกท่านยังคงต้องเดินทางต่อ ยังต้องเจอกับภัยอันตรายอะไรอีกสารพัด ข้าเองคงอยู่อย่างไม่มีความสุข เพราะจิตใจของข้า คอยติดตามท่านด้วยความเป็นห่วง ภัทรวรมัน ข้าอยากเรียกท่านเช่นนั้น
ที่คุณเป็นห่วงผมอะ เพราะคุณคิดว่าผมคือภัทรวรมันเท่านั้นเองเหรอ คุณไม่ได้ห่วงที่ผมเป็นผมเลย
ที่จริง ข้าห่วงภัทรวรมันแต่ ข้าก็ห่วงท่านด้วย
อยู่ในป่าผีแบบเนี้ย สองคนนั้นยังจะมีอารมณ์มาจีบมันอีกเนาะ
นี่ แน่
นาบุญ นี่ ฉันเจ็บนะ พูดเรื่องจริงเขาหน่อยอะ ทำไมทนฟังไม่ได้
นายไม่ต้องพูดบ้างก็ได้นะ
ไม่ได้ ฉันจะพูดจนกว่าเธอจะเข้าใจนะ ว่าคนที่ห่วงเธอ ก็คือฉัน
อย่ามา
เอาสิ โอ๊ย นี่เธอตบฉันเหรอ
จะยื่นหน้ามาให้ตบทำไมล่ะ
สุมิตรา สุมิตรา คุณมองอะไรอยู่เนี่ย สุมิตรา คุณจะไปไหนอะ
พัฒนาวรมัน
สุมิตรา
เฮ้ย
เฮ้ยไปกันดีกว่า
เร็ว ไป
นาบุญ